รถมือสองเชื่อแม่มาบอกความคุ้มค่าคุ้มราคากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับรถครอบครัวทั้ง2ค่ายเลยนะคะ ทั้ง Isuzu ทั้ง Toyota ราคาบอกได้เลยค่ะ ต่ำกว่าป้ายแดง 40-50% แน่นอน มาชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ รถมือสองเชื่อแม่กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็คือเห็นหน้าคุณแม่ทุกครั้งก็คือรู้ได้เลยค่ะว่าคุณแม่มาบอกความคุ้มค่าคุ้มราคากับรถมือสองคันไหนบ้างนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่จะสบายขึ้นนิดนึงก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อนชื่อฉันนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่กรุงเทพแถวมีนบุรี ใครมาไม่ถูกถามมาใต้คลิปได้นะคะ ว่ามายังไงไม่ยากค่ะ ก็วันนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยเห็นด้านหลังนี่รู้เลยนะคะ ก็พูดเกี่ยวกับรถครอบครัวทั้งโตโยต้ากับอีซูซุนะคะโตโยต้าก็เป็น Fortuner Isuzu ก็เป็นตัว Mu X นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคุ้มค่าแน่นอน วันนี้คุณแม่มีคนมาช่วยด้วยนะคะ เดี๋ยว พบกับพี่โอ๊ตนะคะ คนดีคนเดิมนะคะ ประจำบริษัทเพชรยนต์ ซึ่งมีความรู้เรื่องรถครอบครัวเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนนะคะ ถ้าใครสนใจรถครอบครัวกับบริษัทเพชรยนต์เนี่ยสามารถถามพี่โอ๊ตได้เลยอ่ะพบกับพี่โอ๊ตได้เลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อ่ะวันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะเอาแนะนำตัวเองก่อนมาที่ค่ะ
ได้ครับ ครับผม โอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมครับที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีอะไรยังไงก็เรื่องรถครอบครัวเนี่ยตัวเองก็ยังต้องถามเรื่องสเปคอะไรกับน้องเขาเลยนะคะ บางอย่างนะคะอ่ะ
ครับ
เราไปเริ่มที่ค่ายโตโยต้าก่อนไหม
ได้
อ่ะคันแรกเลยเนาะอ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ โอเค ได้เลยครับคันนี้ก็เป็นตัว minor change เลยครับพี่ฉันคันนี้
ค่ะ
นะตรงนี้ก็คือเราจะจอดอยู่ขาวกับดำนะสองโฉมแต่คันนี้เรามาดูกันที่ตัว
อืมค่ะ
minor change
ค่ะ
นะครับคันนี้เป็นปี 20 เลยนะครับพี่ฉันก็คือตอนนี้ราคาเนี่ยบอกเลยไม่ถึงล้าน
ค่ะ อืม
แล้วก็รถบอกเลยคันนี้สวยมากผมเดินดูรอบๆตัวรถและคันนี้
ค่ะ ค่ะ
เบาะนี่คือช้ำน้อยมาก
ค่ะราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
คันนี้เอาราคาป้ายแดงก่อนไหม
เอาราคาป้ายแดงก่อนก็ได้ค่ะ
ถ้าป้ายแดงประมาณ1.4 ล้านปลายๆเกือบ1.5 ล้าน
ค่ะตอนนี้ราคา
ถ้าตอนนี้อยู่ที่ 979,000 บาท
ก็ลดไปเกือบ500,000นะคะคือซึ่งปกติเนี่ยไมล์มันเท่าไหร่นะคะพี่โอ๊ต
ใช่ครับ ไม่แสนกลมๆเลยครับแสนถ้วนเลย
ไมล์แสนกลม ไมล์ประมาณแสนถ้วนแล้วก็บอกได้เลยค่ะว่าซื้อรถประมาณแบบนี้นะคะคุณแม่บอกได้เลยว่าความประหยัดมันมีมากแน่ๆ
ครับ
เพราะว่าด้วยความอึดความถึกความทนแล้วก็การซ่อมบำรุงมันไม่ได้ราคาแรงกับตระกูลนี้นะคะ
ครับ ครับ
อ่ะเราไปดูภายในก่อนแต่หน้าสวยมากเลยนะ
ใช่ครับ
คือบางทีตอนแรกตัวเองมามองดูพอมาจอดรถดูสีดำกับสีขาวเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ Fortuner เหมือนกันแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย
เขามีเปลี่ยน
มันก็เปลี่ยนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะเหมือนกันครับคือด้านหน้านี่คือกระจังหน้าตรงนี้เป็นสีดำไปแล้ว
ใช่อืมใช่ค่ะ
แล้วก็ไฟหน้าก็เปลี่ยนจะคล้ายๆของตัวรุ่น Legender จะคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันแล้วก็ไฟตัดหมอกก็เปลี่ยนใหม่ถ้าเราสังเกตดีๆจะไม่เหมือนกัน
อืมอือฮึ แต่ ใช่แต่เขาทำได้สวยค่ะเพราะไอ้นั่นรู้สึกจะเป็นโครเมียมแต่อันนี้จะเป็นเหมือนกับ
จะเป็นสีดำดำเงา
มันคล้ายๆไฟเบอร์เนาะประมาณนั้น
ใช่ครับมันจะเป็นชิ้นงานพลาสติกอย่างดีแล้วก็ลายล้อแม็กก็จะเปลี่ยน
อืมใช่ค่ะ อ่า
นะครับที่เห็นแตกต่างเลยคือด้านหน้ากับลายล้อแม็กแล้วก็พวกโคมชุดโคมไฟของเขา
ค่ะ ทำสวยค่ะ
อันนี้แม็ก 18เหมือนกันครับแต่เป็นอลลอยลายใหม่
อ๋อเป็นอลลอยลายใหม่โอเค
ใช่ครับ
ไมล์แสนโลลองเปิดดูข้างในให้หน่อยได้ไหมคะว่าเอ้ยไมล์แสนโลถามว่าเยอะไหมปี20รถก็3ปีกว่าแล้วใช่ไหมคะ
ได้ครับไทย ใช่ครับ
รถ3ปีกว่า
ประมาณ4 ปี
ก็ใช้ประมาณ
ประมาณ 4 ปี
ปีละ30,000โอ้
ผมเปิดรถให้แล้วฮะ
ปีละ 30,000โล
นี่
อ่ะ
ภายในคันนี้จะเป็นสีดำนะครับพี่ฉัน
อ๋อ
เขาปรับใหม่ปกติถ้า 2.4 จะเป็นสีน้ำตาล
อ๋อใช่ใช่ที่เคยรีวิวแต่ก่อนเป็นสีไอ้สีน้ำตาลนี่คือเป็นก่อนเปลี่ยนเหรอคะหรือว่ายังอ๋อนี่พอ
ใช่ครับจะเป็นโฉม10คือตั้งแต่ปี10
อืม
16ขึ้นมาเลยอะถ้าเครื่อง
อ๋อเป็นสีน้ำตาล
2.4 ใช่ครับ
อ๋อพอเป็น minor change มาเขาก็ทำบิวให้มันดูเป็นคือเป็นดุไปเลย
เป็นสีดำ ใช่ครับ
ข้างในออกเป็นสีดำหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วจอวิทยุจอทัชสกรีนเขาเป็นรุ่นใหม่มาใส่
อืม ค่ะ
แต่เป็นจอรุ่นใหม่มาใส่เลย
อ้าวแล้วทำไมมันสตาร์ทอ๋อมันเป็น push start
เป็น push start
โอเคช่างกล้องก็ทำพี่ตกใจเลยใครมาสตาร์ทรถตอนนี้
นะครับ <laughs>
<laughs> โอเคค่ะก็
อ่า
แต่ก็ครบถ้วนในการใช้งานนะคะเพราะเป็น
ใช่ครับ
Fortuner เนี่ยคือตระกูลโตโยต้าเขาทำทุกอย่างให้มันดูใช้งานง่าย
ใช้งานง่ายดูแลง่าย
แล้วก็ระบบแอร์เขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเดี๋ยว
นะครับ เย็นแน่นอน
เปิดแอร์ใส่ตัวเองนิดนึงกันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคือเย็นแล้วก็ คือถามแบบคือ อยู่ในวงการรถมาเนี่ยประมาณ10กว่าปีตัวเองนะคะแต่บริษัทเปิดมา20กว่าปีแล้ว ยังไม่เคยเห็นแบบว่าเอ้ยคอมแอร์คอมพังหรืออะไรคือน้อยมากแทบจะจำไม่ได้แล้วว่าล่าสุดเนี่ยซ่อมคอมแอร์เมื่อไหร่ก็คือทนจริงๆนะคะ
เขาทนจริง ใช่ครับ
แต่ก็ทำเบาะได้สวยแล้วก็ดูแล้วเนี่ย ตัวรูปเบาะเนี่ยมันดูนั่งสบายนะคะนั่งสบายคือปกติเวลารถครอบครัวเนี่ยพี่โอ๊ตจะสังเกตว่าเขาจะขับค่อนข้างไกล
ครับ บอกเขาเปลี่ยนใหม่ ใช่ครับ
เขาขับค่อนข้างไกลเนี่ยเวลาเรานั่งเนี่ย ไม่เมื่อยแน่นอนถ้าดูลักษณะเบาะประมาณนี้มีห่อหุ้มตัวที่รองศีรษะก็คือทุกอย่างดูขับไกลๆได้สบายๆเลยไม่เมื่อย
ใช่แล้วคันนี้นะพี่ฉัน
นะคะ
คันนี้ผมกล้ายืนยันเลยเป็นรถเจ้านายนั่ง
อ๋อ
เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆนะตรงตำแหน่งเบาะที่พี่ฉันรูปอยู่อะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
มีรอยยับแต่ฝั่งนี้ตึงแต่ด้านหน้าไม่มีมีแต่ฝั่งคนขับแสดงว่าเขานั่งอยู่แค่2ตัวนี้เป็นรถบริษัท
อืม ใช่ อืม ใช่ ใช่พี่ก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันนะเนี่ยว่าเป็นอย่างนี้โอเค <laughs> โอเคได้เลยเพราะฉะนั้นเป็นรถบริษัทไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องการดูแลรักษาการ
เนี่ย <laughs> ดูรถวิธีดูรถ นี่
maintenance ยังไงเขาตามระยะแน่ๆนะคะ ค่ะไปดูด้านหลังกันนะพี่โอ๊ต
ได้ครับด้านหลังตัวรุ่นนี้นะไฟท้ายเขาจะเปลี่ยนใหม่ครับพี่ฉัน
ค่ะ
จะเป็น LED เป็นแบบ
อ๋อเป็น LED
นี้เลยจะเหมือนตัวรุ่น Legender
อ๋อค่ะค่ะ
จะคล้ายๆกับตัวรุ่น Legender
แต่สวยนะ
แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้4จุดเลยนะฮะมีเซ็นเซอร์ให้เลย
มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย
ใช่ครับ
มีเซ็นเซอร์มีจอเนาะ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้มันเป็น touch มันเป็นอันนี้ไหม
เป็น
เป็นไฟฟ้าไหม
ไฟฟ้าครับเปิดแบบนี้
นะ โอ้เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ
ใช่ครับ
โอเคไหนขอดูหน่อย
รถไม่ช้ำคันนี้สวย
ได้รถเดิมมากๆอะค่ะรถเดิมมากเนาะ
ใช่ครับสภาพสวยเลยพร้อมใช้เลย
สวยเนี่ย ถ้ามองเข้าไปอะตรงเขาเรียกว่าเพดานเนาะ
ครับ
ความสะอาดอะไรเขามีหมดเลยนะคะแต่คุณแม่ก็ยังมั่นใจนะวันนี้อาจจะไม่ได้ดูรายละเอียดให้เยอะมากแต่ก็ยังมั่นใจว่า
ครับ
รถเนี่ยได้เดิมแน่นอนนะคะพวกโดนหน้าโดนหลังหรืออะไรยังไงเนี่ยเราไม่ซื้อเข้ามาแน่ๆนะคะคืออยากให้คน
ครับ ครับ
ลูกค้าค่ะมั่นใจตรงนี้นิดหนึ่งมันมั่นใจมากๆด้วยซ้ำไปนะคะเวลาซื้อรถโอ้โหราคาเนี่ย900,000 กว่า
ครับ
จะซื้อทั้งทีนะคะต้องดูให้ดีดูให้ละเอียดจะมาพลิกรถดูอะไรยังไงเราก็ให้ดูได้เลยนะคะหรือว่าไม่สบายใจจริงๆก็จะมีบริษัทที่เขารับ ตรวจทั้งหมดประมาณ274จุดนะคะสิ่งที่เขาตรวจนี่ก็มีโอ้โหรอบคันเลย
ตั้งแต่ตัว body ที่เราเห็นเลยพวกระบบพวกเครื่องยนต์ระบบเบรกระบบไฟอะไรต่างๆเขาดูแลให้หมดเลย
ค่ะ ค่ะเพราะแต่ก่อนที่คุณแม่ยังไม่ได้เข้ามาดูเรื่องรถมือสองก็ คือรถคันแรกของตัวเองก็เป็นรถมือสองเหมือนกันก่อนซื้อก็กังวลใจเหมือนกันแต่ตอนนี้รู้สึกว่าการซื้อรถมันเป็นเรื่องง่ายมากๆค่ะเพราะว่ามีบริษัทที่เขารับจัด รับตรวจรับอะไรให้เราแบบว่าละเอียดจริงๆแล้วก็เป็นบริษัทอิสระนะคะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับบริษัทเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยรถไม่ดีแล้วก็ตรวจให้ดีให้หน่อยไม่มีนะคะคือตอนนี้คือเขาตรงไปตรงมาเป็นน่าจะมีบริษัทที่มาจากญี่ปุ่น
ครับ ครับ
มีมาจากเยอรมันนะคะแล้วแต่เราจะเชื่อ
ครับ
สถาบันไหนอย่างเงี้ยค่ะก็มีตรวจมี QR code ให้ดูถ้าไม่สบายใจตรงเนี้ยเราดำเนินเรื่องประสานงานให้ได้นะคะ
ครับ
อ่ะคันนี้เรียบร้อยนะคะพี่โอ๊ตเดี๋ยวเราไปต่ออีกคันหนึ่งดีกว่า
ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่อง
อ่ะต่อไปก็เป็นอันนี้ปี
คัน
2020 2.4V ราคา 979,000
ใช่ครับสอง ใช่ครับ
อ่ะแล้วพอมาสีดำก่อนที่
สีดำคันนี้นี่คันนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้ก็คุ้ม ถ้าใครที่แบบว่าหาแบบปี18ไมล์น้อยต้องคันนี้เลย
ปี 18 ไม่น้อยด้วย
ใช่ครับไมล์40,000
ไม่ 40,000 โอ้โหนี่ไม่ 40,000
รถ นี่รถมือเดียวคือเข้าประวัติศูนย์ป้ายแท็กนี่ห้อยแบบทุกระยะเลย
โอ้โหน่าสนใจจริงๆนะคะเพราะว่าการซื้อรถมือสองนี่คือองค์ประกอบอีกองค์ประกอบหนึ่งเนาะได้ไม่น้อยได้เข้าศูนย์ตามระยะอะไรเงี้ยไอ้ตรงนี้ก็เป็นองค์ประกอบอีกองค์ประกอบหนึ่งค่ะอ่ะต่อได้เลยค่ะพี่โอ๊ต
ครับ ใช่ ใช่ แล้วก็คันนี้ราคาดีด้วย ประหยัดจากคันนี้ก็ประมาณ90,000 889คันนี้ 979 ใช่ไหม
889 889 จากล้านเกือบ1.4 ล้านเหมือนกัน
ใช่ครับคันนี้ตอนป้ายแดง
เกือบ 1.4 ล้าน อันนี้ก็เป็น 2.4V ขับ 2ก็88ก็โอ้โหก็ตอนนี้ก็ลดลงมาเยอะมากๆน่าเล่นเหมือนกันเพราะว่านี่ก็
ใช่ครับ อ่าฮะ
5-6 แสนได้เหมือนกัน
ใช่ครับถ้าเทียบจากป้ายแดงลงมานะครับ
ค่ะ ประมาณ6 แสนได้มันมีดีอะไรยังไงบ้างคะถ้าเป็นตัวเนี้ยค่ะ
ถ้าตัวรุ่นนี้ถ้าถามสเปคของเขาก็คือจะเป็นตัวรุ่นขับ2
ค่ะเป็นขับ 2
นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็เป็นรถเดิมไม่เคยทำอะไรเลย รถสเปคสภาพแบบสวยมากไมล์น้อยคันนี้ไมล์43,000
ค่ะ คือคล้ายๆว่า Fortuner รุ่นเนี้ยที่ออกมาเนี่ยมันจะมีเครื่องอยู่2รุ่น
ใช่ครับ
มี 2.4 กับ 2.8
2.8
แต่ 2.4 เนี่ยก็คือเขาทำเพื่อที่ว่าอาจจะใครไม่อยากจะไม่ได้ปีนไปเขาไปหรือว่าไปไกลๆอะไรยังไงสมบุกสมบันมากก็
อ่าครับ
2.4 ก็เพียงพอแล้วกับการขับในแบบ
ครับ ในเมือง
ในเมืองหรือในชีวิตประจำวัน
อ่าครับ
นะคะก็เพียงพอแล้วแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยใช่ไหมคะ
เพียงพอ ใช่ครับใช่ครับ 150แรงม้าคันนี้แล้วก็ภายในก็สวยก็ไม่ได้ช้ำอะไรด้วยนะครับคันนี้
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวดูขอดูภายในนิดนึง ค่ะ โอ้แต่ผิวพรรณดีมากเลยพี่โอ๊ตทั้งสีขาวสีดำดูผิวพรรณนี่
คือสภาพ ใช่ครับ ตัวผิวสีรถตัวภายในรถ อันนี้คือรอยยับเดิมๆนะฮะ เลขไมล์เนี่ยคือ 40,000 โลเลย
ค่ะ
ไมล์สวย
อันนี้คือเบาะเดิมๆของเขาโดยที่เราไม่ได้ไปซ่อมหรืออะไรยังไงนะคะ
ใช่ครับ
มาจากผู้ขายเลยนะคะ
เดิมเลยครับ อันนี้เบาะเดิมเลย
ค่ะ แต่ด้านภายในก็ decorate ก็คล้ายๆกันนะคะแต่ว่ามีแต่เปลี่ยนสีเบาะ
ตกแต่งเหมือนกัน ใช่ครับแค่เปลี่ยนแค่โทนสีแล้วก็ตัวจอ
ใช่ไหม
touch screen ที่เขาเปลี่ยนใหม่ของคันเมื่อกี้
ไอ้นั่นเหมือนจอใหญ่กว่าหน่อยนึงไหม
จอใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
มันจะเป็นจอรุ่นใหม่ของโตโยต้าแล้ว
อ๋อโอเคโอเคได้เลยถ้างั้นก็ราคา 889,000 ลืมบอกไปนะคะคันที่แล้วนะคะคันสีขาวคันสีดำมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี
นะครับ 9,000 ใช่ครับ
20,000 กิโลนะคะเข้าศูนย์นะคะรับประกันเข้าศูนย์อันไหนถึงก่อนก็อันนั้นนั่นได้ก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวก็ไปดูด้านท้ายกันว่าเป็นยังไง
ได้เลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวดูด้านหลังกันนิดนึง
แต่ Fortuner 2 คันเนี้ยที่เอามารีวิววันเนี้ยมีความรู้สึกเลยว่าผิวพรรณมันดีทั้งคู่เลย
ด้านประตูท้ายเลยแล้วกัน ใช่ครับ
ปกติสีขาวถ้ารถโดนมานะจะเห็นชัดมากมันจะ
รถน่าใช้
มีสีที่มัน
มันจะมีอยู่นิดนึง
โดดออกมาใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันจะมีอยู่นิดนึง นะฮะ แต่นี่ก็สวยไม่แพ้กันเลย
อ๋อดีจังเลย
สวยไม่แพ้กันครับ
ดีจังเลยจะได้เห็นเนาะว่าบางที
ไม่น้อย
Fortuner กับการที่คันสีขาวเราไม่ได้พับเบาะเก็บ
ครับ
แต่อันนี้ก็คือพับเบาะเก็บแล้วแล้วก็โอ้ใส่ของใส่ถุงก๊อปอะไรได้แบบ
ครับ ได้
ได้จุๆอ่ะใส่ของได้จุมากๆรู้สึกจะ Fortuner เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นเดียวของรถครอบครัวนะที่เขาพับเก็บด้านข้าง
พับด้านข้างใช่
ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆส่วนใหญ่เขาจะพับเก็บด้านหน้านะคะแต่นี่พับเก็บด้านข้าง
ก็จะพับ ใช่ครับ พับราบไปเลย เอกลักษณ์เฉพาะตัวฮะ
ค่ะก็ ใช่ค่ะ
<laughs>
นี่มีแอร์3แถวเลยไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนความอะไรยังไงแล้วก็รู้สึกคันนี้จะติดแอร์ลามิน่ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่ครับ ติดฟิล์มฮะ
ใช่ติดฟิล์
ฟิล์มลามิน่า
มลามิน่าให้เรียบร้อยแล้ว
เป็นฟิล์มของลามิน่ามา
ดีนะโอ๊ตมาบอกพี่เพราะว่าเดี๋ยวไอ้คนดูว่าเพี้ยนอีกแล้วแม่
ติดแอร์
ติดแอร์ลามิน่า ติดฟิล์มลามิน่าให้เรียบร้อยแล้วก็คือคันนี้นะคะปกติที่บริษัทเรานะคะก่อนที่เราจะปล่อยรถเนี่ยก็คือเหมือนเราก็สปาให้รอบคันนี่แหละก็คือ
<laughs> ฟิล์ม
เขาเรียกว่าอะไรขัดเคลือบสีทุกอย่างให้ใหม่
ครับ
ดูของลงของเหลวก็คือลูกค้ามาเสร็จปุ๊บขับออกไปได้เลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะคันนี้ก็จบไปอีกคันนึงแล้วก็ไปดูอีกค่ายหนึ่งก็คือเป็นค่ายของ
รถพร้อมใช้
Isuzu มาดูกันนะคะว่าเขาจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ Isuzu ตัว Mu X คุณแม่เอามาให้ดู2คันก็คือมีคันนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใหม่เลยเนี่ยยังไม่ได้แค่ล้างสีอย่างเดียว
ใช่ครับ
แทบไม่ทำอะไรเลย
ทั้งคู่เลย
มี น้องบอกว่าพี่จะเปิดดูข้างในไหมอยากเปิดดูเหมือนกันนะ เพราะว่าเข้ามาใหม่จริงๆเนี่ยเพิ่งให้น้องเขาเพิ่งไปแค่ล้างสีดูดฝุ่นธรรมดานะคะว่าเป็นยังไงบ้างว่าพร้อมที่จะให้ดูไหมอะไรเงี้ยแต่
โอ้ได้อยู่ครับ ได้อยู่
ได้เลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
สภาพเดิมๆเลย
ได้เลยวันนี้อาจจะไม่ได้เปิดหน้ารถให้ดูนะคะด้วยความที่เรามั่นใจอยู่แล้วว่ารถไม่มีโดนหน้าโดนท้ายโดนอะไรมาแน่ๆนะคะแต่ว่าเวลารถครอบครัวคุณแม่ชอบเปิดด้านท้ายให้ดู เพราะว่าอยากจะรู้ว่าบางทีคนไปเป็นครอบครัวอยากจะมีที่เก็บกระเป๋าอยากจะมีที่ให้ลูกไปปีนป่ายอยู่ข้างหลังยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยก็จะเน้นตรงนั้นแต่ว่าบอกได้เลยค่ะว่าพวกหน้าเดิมแน่ๆไม่มีว่าชนถึงหน้าเขาเรียกว่าคานหน้าหรือว่าชนโอ้โหถึงรังผึ้งแตกหมดอะไรไม่มีแต่ว่าพวกสะเก็ดหินพวกอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างแล้วก็เก็บงานสีตามที่ว่าให้มันดูสบายตาแต่ว่าที่จะชนบุบชนอะไรไม่มีนะคะอ่ะคันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเป็นไงพี่โอ๊ตราคา
ครับ ครับ อ่า อาจจะมีบ้าง ครับ คันนี้เป็นตัว 3.0 ขับ4 Navy ครับถ้าอันนี้เป็นปี 19 ถ้าเป็นราคาห้างป้ายแดงเนี่ย
ค่ะ
1.4 ล้านเกือบ1.5 ล้าน
โอ้ 1.4 ล้านกับ1.5 ล้านก็คือป้ายแดงออกมาในสองค่ายนี่ไม่หนีกันเลย
ครับ ไม่หนีกันเลยครับราคา
แต่มาดูว่ามือสองเนี่ยเวลาตกเป็นมือสองมันจะราคาหนีกันมากน้อยแค่ไหนค่ะ
อ่า ถ้าพูดถึงมือสองคันนี้ตอนนี้เปิดอยู่ 729,000
โอ้โหเฮ้ยมันถูกกันเยอะนะ
ครับ
อันนี้เป็นตัวเครื่องอะไรนะคะ
3,000 ดีเซล
เครื่อง 3,000 ดีเซลด้วย
ครับขับ4
โอ้ขับ4ด้วยความแรงความอะไรมีแน่ๆปี
อ่า ปี 19
19โหนี่ มาเทียบได้เลยอันนั้นปี 18 2.4 ขับ2ราคา 889
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่อันนี้ปี19เครื่อง 3,000 ขับ 4ด้วยราคาอยู่ที่
ครับ ครับ 729,000
729,000 ถือว่าคุ้มมากๆเอาโอ้โหแบบเรายังบอกโอ้ยเวลามาเป็นตอนป้ายแดงราคามาพอกันเลยแต่พอเป็นมือ2 Isuzu จริงๆถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเขาอ่ะคุ้มแน่ๆอย่างน้อยๆเนี่ยได้ขับ4เนี่ยขึ้นเขาลงห้วยอะไรยังไงไปต่างจังหวัดคุณจะไปลุยแค่ไหนคือตอบโจทย์ได้แน่นอนนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วผ่อนประมาณเท่าไหร่พี่โอ๊ตคันนี้
คันนี้ค่างวดเริ่มต้น12,000ครับ
ค่างวดเริ่มต้น 12,000
12,000 XX ก็ถ้า
12,000อันนี้คือพี่โอ๊ตพูดนี่คือไม่ได้ดาวเลย
ใช่ครับจัดยอดตัวนี้เลย
เริ่มต้นดาว 0% แล้วดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่พี่โอ๊ต
จัดตัว ดอกเบี้ยสำหรับรถ
ครอบครัว
7ที่นั่งรถครอบครัวเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่
ค่ะ
2.79 เหมือนรถเก๋ง
อ๋อเริ่มต้น2.79มีถูกกว่านั้นไหม
มีครับ
ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของตัวบางแบงค์เนาะที่เขามีเงื่อนไขนะครับเฉพาะที่เพชรยนต์ก็คือ
ค่ะ
จะเป็นแคมเปญถ้ากรณีแบบว่าลูกค้าที่แบบอยากจะซื้อสดแล้วแบบเปลี่ยนใจอะไรเงี้ยเอ้ยเก็บเงิน
ค่ะ ดาวเยอะหน่อยดาว 30%
ดาวเยอะหน่อย 30% ลดดอกเบี้ยลง
อ๋อโอเคก็คือใครอยากได้ดอกเบี้ยถูกหรืออะไรยังไงก็
อ่า
มาปรึกษากันเป็นเคส by เคสนะคะว่าอะไรยังไงเพราะว่าบอกได้เลยค่ะว่าบริษัทเพชรยนต์นะคะยอดขายเราเนี่ยประมาณ
ใช่ครับ
140-150 คันทุกเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละธนาคารเนี่ยเขาก็ให้สิทธิพิเศษเรื่องดอกเบี้ยเอ่ยเรื่องยอดจัดเอ่ยยังไงไม่เป็นรองที่อื่นแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่เราเนี่ย คือครบจบทุกอย่างแน่ๆนะคะที่เอามาให้ดูเนี่ยแค่ sample นะคะนี่คือเหมือนรถเพิ่งจะใหม่ๆสดๆร้อนๆกันเลยก็ยังเหลืออีกเยอะมากๆค่ะที่เราไม่พูดไม่หมดน่ะเอาวันเดียวก็พูดไม่หมดเพราะนั้นก็วันนี้ก็เอามาให้ดูประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าไหมพี่โอ๊ต
ครับ ได้ครับ
แล้วพี่โอ๊ตคิดว่าเป็นไงอ่ะด้านหน้าเห็นไหม
สำหรับ ถ้า
หน้ามันแล้วแต่ชอบใครชอบมันไหมกับเนี่ย Fortuner กับ
ใช่ครับ
Isuzu อ่ะมันจะทิ้งกันไม่ค่อยมันทิ้งกันไม่ค่อยขาด
มัน ใช่ครับอยู่ที่ความชอบ
อยู่ความชอบล้วนๆเลย
ชอบ โฉมไหน
ค่ะ
ครับแต่จริงๆก็เป็น2แบรนด์ที่ตลาดเมืองไทยก็นิยม
ไหนดูภายในเป็นยังไงบ้างอ่ะ ลองดู
คันนี้ภายในเบาะสีเบจ
เอ้ยคันนี้ดี
เป็นตัวขับ 4
แต่คันนี้เขาออกแบบดีนะคะ ตรงที่ว่าเบาะพอเบาะเป็นสีครีมอ่ะมันทำให้รถรู้สึกว่ารถมันโล่งรถมันสว่าง
สว่าง ใช่ครับ
ดีดี
คันนี้ก็ไมล์แสนกะโล
แต่คุณแม่เคยรีวิวนะคะ แล้วก็เคยไปนั่งเบาะประมาณแบบนี้
ครับ
ออกแบบเบาะได้นั่งสบายมากๆ ความนุ่มหยุ่นดีมากๆนะคะ แม้กระทั่งที่มานั่งแถว2นะ ถือว่านั่งสบายมากอะค่ะถึงบอกว่าโอ้โห MU-X รุ่นนี้ทำเบาะทำอะไรออกมาได้ผิวสัมผัสดี
ใช่ครับ
นะคะ ความนุ่มหยุ่นทุกอย่างนั่งสบายจริงๆ คือจริงๆอ่ะไอ้พวกนี้มันก็เป็นการเขาเรียกออกแบบอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะในการออกแบบเบาะอะว่าทำยังไงให้ลูกค้านั่งสบายมากที่สุดให้ผู้ขับขี่เอ่ยผู้โดยสารเอ่ยนั่งสบายที่สุด
ครับ ใช่ครับ
เบาะแถว3เนี่ยมีความรู้สึกว่ามันก็นั่งได้ด้วยนะประเด็นคือช่องขาค่อนข้างเหลือเยอะเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นั่งได้เพราะว่าตัวพนักพิงสูง แต่ของ D-Max อย่างที่บอกนี่คือผิวสัมผัสเบาะเขานิ่มมาก
ใช่ อ๋อนิ่มจริงค่ะ
ของ MU-X พูด <laughs> ของ MU-X
ไหนดูด้านหลังเป็นไงพี่โอ๊ตเป็น มีอะไรนะเขาเรียกมีเซ็นเซอร์ถอยให้4จุด
คันนี้เจ้าของเดิมเขาน่าจะไปติดเพิ่ม
ปกติมันมีไหม
ปกติไม่มีฮะ
อ๋ออันนี้ก็คือติดมาจากเจ้าของเดิมแล้ว
ใช่ครับเขาจะมีกล้องมาแทน
อ๋อโอเค
นี่เขามีกล่องเก็บของมา
มีกล่องเก็บของนะคะพวกนี้
ใช่ครับ
โอเคโอ้โหมีไอ้ที่ดับเพลิงให้ด้วย
ใช่
อันนี้อ่ะเวลาเขานั่นไปมันก็จะแนบไปกับ
ใช่ครับแค่ดึงแล้วก็ผลักต้องดึงให้ดังกึก ได้ไหม
อ้าวทำไมเราไม่ได้อ่ะ โอเคเห็นไหมคะแนบไปกับนี่เลยก็คืออันนี้ก็จุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งเนาะ
อ่าดึงไม่สุด ครับ
เก็บของได้เยอะไม่พอ ปูเสื่อปูฟูกอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ
ใช่ครับ
สามารถที่จะให้ลูกนอนเล่นได้ตรงนี้ได้อีกนะคะถือว่าตอบโจทย์นะตอบโจทย์ในการไอเดียในการคิดเกี่ยวกับเรื่องรถครอบครัวของเขา
ครับ
นะคะ
น่าใช้ครับมิวเอ็ก
โอ้น่าใช้แล้วเดิมด้วยนะเอาแค่พูดแค่เห็นก็แป๊บๆก็แค่เห็นผ่านๆก็รู้สึกว่าเดิมแล้วอะคันนี้
ใช่ครับ
น็อตเนิร์ดปกติเดิมหมดเลยนี่รถเข้าอันนี้คือรถเข้าใหม่ยังไม่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำอะไรเพราะปกติอะรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะพอเข้ามาถึงนะคะเราจะรื้อเบาะนะคะรื้อเบาะรื้อพรมเพื่อที่จะมาซักทำความสะอาดใหม่แต่คันนี้ก็คือเพิ่งมาเพิ่งแค่ล้างสีดูดฝุ่นแค่นั้นเองยังไม่ได้ลงเงายังไม่ได้แว็กอะไรเลยนะคะก็ยังโหยังเหมือนกับจะล้างตั้งได้เลยนะคะคือสวยจริงสวยจริงคันนี้
ใช่ครับ แค่ล้างตั้งขายแต่อันนี้ประตูท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้าเหมือน
สวยจริงค่ะ
Fortuner
ค่ะ
อ่า
โอเคเห็นไหมคะพอรถเข้าใหม่เนี่ยเวลาเราเห็นเนี่ยอันนี้มันอะไรเนี่ยเห็นไหมคะมันจะมีรอยถลอกนิดนึงอย่างเงี้ย
มีรอย
เนี่ยที่คุณแม่เคยบอกว่าอย่างเงี้ยเนี่ยเพชรยนต์มีอยู่แค่ประมาณอย่างเงี้ยขีดข่วนนิดหน่อยอันนี้ก็คือเราก็ไปเก็บงาน
เดี๋ยวต้องไปเก็บงาน
ก็อันนี้ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรคะ
เขาน่าจะไปติดกันรอยมาแล้วเขาแกะออก
ใช่แล้วเวลาแกะแล้วทีนี้สีมันในลอกติดมาเพราะ
ใช่ครับ
ไม่มีรอยบุบรอยอะไรเลย
ใช่ครับเพราะฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันน่าจะติดกันรอยจากเจ้าของเดิม
ค่ะ สวยสวยค่ะคือสภาพเนี้ยบมากอะคันนี้แล้วสีบรอนซ์เงินบอกได้เลยว่า โอ้โหไม่ต้องล้างสักเดือนนึงยังไม่รู้เรื่องเลย เพราะตัวเองเพราะคุณแม่เป็นคนที่ไม่ค่อยล้างรถขนาดว่าลูกน้องเต็มร้านเลยนะคะบางทีบอสใหญ่แกก็บอกว่าเอ้ยทำไมไม่เอารถไปล้างคือเรามองเอ้ยมันก็ยังดูสะอาดตาดีอยู่ก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยล้างบางทีน้องงานกิจการโอ้โหงานเขาเยอะเพราะว่าทำปล่อยรถออกทุกวันอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้ล้างรถเท่าไหร่
<laughs> ดูแลง่าย
อ่ะพี่โอ๊ตแล้วต่อไปอะไร
เหมือนกันครับยัง
729เหรอ
729 ครับ
โอ้ น่าสนใจมากอ่ะคันนี้
เริ่มต้น 12,000คันนี้มาเป็นตัวรุ่นพิเศษ
เด่นมากอ่ะ
คันนี้รุ่นพิเศษ
เป็น
ราคาก็ดีเหมือนกัน
ตัวรุ่นพิเศษคือตัว Onyx ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นตัว Dionic เขาจะทำออกมาแค่สองรุ่นก็คือ
The Onyx
1,900 ขับ2กับ3.0ขับ2
อันนี้เป็นเครื่องไหนคะ
เป็นเครื่องดีเซล1,900คันนี้
1,900ขับ 2คันนี้ขับ9แล้วก็สีนี้ปกติก็ไม่เคยซื้อมาแต่พอเห็นปุ๊บแบบเฮ้ยมันดูดีแฮะ
1,900ขับ 2 สีแดง
นะคะตอนแรกอ่ะเราก็ไม่เคยคิดเลยไม่เคยแทบจะไม่เคยคิดจะซื้อสีนี้เข้ามาเลยส่วนใหญ่ก็เป็นบอลขาวดำอยู่แค่เนี้ยพอมาเป็นสีเทาบ้างอะไรเงี้ยแต่พอเป็นสีนี้เฮ้ยแต่ว่าพอดูรวมๆคือ
สีแดง ครับ อ่ะฮะ สีนี้สวย
สีเขาไม่ได้แดงแดงแบบแดงไม่ได้แปะไม่ได้แดงแป๊ด
มันไม่ได้แดงแป๊ด ใช่ครับ
แดงสวยจริงๆต้องมาเจอตัวจริงแล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเห็นไหมคะไอ้เนื้อหมองไปเลยอะไอ้สีบอลอะปกติถ้าเขาอยู่เขาก็จะสวยของเขานะพอเขามาอยู่กับสีแดงเขาหมองเลยนะคะ
อ่าฮะ
อ่ะไปดูภายในกันดีกว่าว่าไอ้ The Onyx เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง
คันนี้ภายในเป็นโทนสีดำ
อ๋อแต่เบาะออกแบบเหมือนกันเลยนะคะ
ภายในโทนดำ เหมือนกันครับคือภายในเขาดีไซน์เหมือนกันต่างแค่โทนสี
อ๋อโอเค
ครับผมคือจะได้จอพวงมาลัย multifunction แอร์ auto มา
แต่เขาทำออกมาได้ดีนะ
ใช่ครับ
แล้วก็คันนี้ถามว่าเนี้ยบไหมเนี้ยบมากไมล์เท่าไหร่พี่โอ๊ตคันเนี้ย
คันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูป้าย
คันที่แล้วเราก็ยังไม่ได้บอกไมล์นะสีบอล
เมื่อกี้ไมล์ 120,000
สีบอลไมล์120,000
เท่ากันฮะ
ไมล์120,000เท่ากัน
ใช่รถปีเดียวกันไมล์เท่ากันคันนี้ราคา779,000
ราคา ก็แพงกว่าคันที่แล้ว 50,000
50,000
ด้วยความที่มันเป็น The Onyx
เดียวนิก
เป็น The Onyx ด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วก็เห็นไหมคะโทนออกเมื่อกี้ออกสว่างเลยคือครีมแต่พอมาตรงนี้ก็จะคลึมขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นดำทั้งคันเลย
ครับ
นะคะรู้สึกเอ้ยไอตัว MU-X เนี่ยจอนี่คือเดิมๆเขาเลยหรือเปล่าคะ
จอเดิมเขามีมาให้ครับ
อ๋อเห็นไหมคะว่า
เขาจะเริ่มแต่ตัวกลางขึ้นมา
อ๋อไอ้ตะกี้เรามีไหม
มีครับ
อ๋อเห็นไหมคะว่าแสดงว่า Isuzu เนี่ยเขาไม่ได้ห่วงของเลยไม่ห่วง option อะ ค่อนข้างให้มาเต็มเหมือนกันนะคะแต่ปกติโดย nature อะคุณแม่ว่าแทบไม่ได้ใช้เหมือนกันนะ แต่ก็มีไว้ก็ดีดีกว่าไม่มี
ใช่เป็น option ที่ให้ แล้วเขาจะมีลำโพงเพดานด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้ปกติไม่ค่อยเห็นนะลำโพงเพดาน
ใช่จะอยู่ใน Isuzu เขาชอบให้มาตัว
อ๋อโอ้อีซูซุดีจังเลยอ่ะ
option ตัวนี้
ออกแบบได้โอเคมากเลยเพราะว่าปกติบางทีอ่ะมันก็จะลำโพงมันก็จะอยู่แค่
รอบคัน
ตรงนี้ตรงนี้รอบแต่ไม่ค่อยเห็นที่เป็นแบบเพดาน
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่แม็กเขาสวยมากเลยค่ะรุ่นเนี้ย
ครับเป็น two-tone ขอบ18ครับคันนี้
สวยสวย
เป็นลายเฉพาะของตัวรุ่นตัวโฉมเขา
เนี่ยถ้าดูจริงๆแล้วผิวพรรณมันดูเรียบเนียนเสมอกันผิวดีมากนะคะการดูรถมือสองนะคะดูเรื่องผิวพรรณด้วยองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งในการตัดสินใจเลือกซื้อนะคะตอนก่อนหน้านั้นคุณแม่บอกว่าดูเรื่อง
ครับ
ไมล์ การดูแลรักษา
ครับ
เนี่ยผิวพรรณอะไรเงี้ยรถโดนไม่โดนอะไรเงี้ยคือองค์ประกอบมันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นจะซื้อรถมือสองทั้งทีนะคะก็มาดูมาลองนั่งมาลองขับดูว่าอะไรยังไงบ้างเพราะว่าปกติพอเป็นรถเราเองเราก็จะขับแค่ทดลองอยู่แค่ตรงนี้เราก็ไม่ได้ไปออกถนนใหญ่นะแต่ถ้าลูกค้ามาเนี่ยแต่ถ้าคนที่ดูรถเป็นจริงเหมือนฝ่ายจะซื้อเราบางทีเขาแค่เข้าเกียร์เดินหน้าเดินถอยหลังเขาจะรู้แล้วว่ารถเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ครับ
จะซื้อรถสักคันหนึ่งอ่ะอยากให้เข้ามาดูมาสัมผัสมาลองดูนะคะว่ายังไงบ้างนะคะแต่ถ้าไม่สะดวกมาดูรถนะคะเราก็ บอกเรามาก็ได้ว่าอยากดูรถคันนี้เป็นพิเศษเรา ทำวิดีโอแบบคันต่อคันให้ดูเลยทุกซอกทุกมุมเลยว่ายังไงเพราะว่ายิ่งไม่มาเห็นรถเรายิ่งกังวลแทนลูกค้าด้วยซ้ำว่าเฮ้ยรถถึงมือลูกค้าลูกค้าจะพอใจไหมแต่บอกได้เลยค่ะว่าลูกค้าจะได้รับรถ
ครับ
ของเราเนี่ยหลังจากที่ไม่ได้ดูรถมาก่อนแล้วรถส่งรถสไลด์ไปถึงหน้าบ้าน ได้มากกว่าที่ตัวเองคาดหวังแน่นอนนะคะดีกว่าที่ตัวเองคาดหวังแน่นอนคือคุณแม่เชื่อได้ตรงนั้นนะคะอ่ะพี่ว่าด้านหลังเป็นไงถ้าเป็นดีออนิกเฮ้ยแต่ด้านหลังมันตัดสวยนะมันตัดดำ
ถ้าดี ใช่ครับ คือกันชนหน้าหลังเขาจะตัดสีดำ
ใช่แต่ไฟเหมือนกัน
เฉพาะตัวรุ่นเดียวนิกเลย
อ๋อแต่ไฟเหมือนกันแต่ตัดสี
ถ้าเป็นธรรมดาเห็นไหมเขาจะเป็นสี
เทา
ใช่ครับ
แต่ว่านี่สวยสวย
เดียวนิกเขาจะตัดดำ
ก็คือสิ่งที่มันแพงกว่ากันเอ้ยป้ายแดงมันพอกันไหมอ่ะ
ป้ายแดงคันนี้จะถูกกว่า
เอาถูกกว่า
คันนี้ 1.3 ล้านเกือบ1.4 ล้านแต่คันนี้1.4 ล้านเกือบ1.5 ล้าน
อ๋อไอ้นั่นมันเป็น 3,000 ขับ 4 อ๋อโอเค
อันนั้นมัน 3,000ขับ 4แต่เนี้ยมัน 1.9 ขับ2
อันนี้เป็นตัว 1.9 ขับ 2 ราคาก็นั่นราคาจะแพงกว่า
ใช่แต่ถ้าเป็นเครื่อง3,000ราคาก็จะเบียดกัน ใช่ ใช่ครับ
โอเค อันนี้ปี 2019 อันนั้นปี 2019 เหมือนกันโอเคก็
19 ครับ 19เหมือนกัน ใช่ครับตัวรุ่นนี้จะอยู่ในช่วงแบบปี19 20อะไรประมาณนี้ฮะ
เนี่ยค่ะข้างหลังก็เหมือนกันกับคันที่แล้ว
ใช่เลย
แต่ว่าแค่สีโทนสีต่างกันแค่นั้นเองนะคะ
โทนสี ครับ
ก็เนี่ยดูค่ะว่าถ้าเราจะเพิ่มเงินอีกสัก 50,000 ไมล์พอกัน 120,000 พอกันนะคะก็ลองตัดสินใจดูว่าคันนี้สิ่ง
ใช่ครับ
ที่ได้มาคือโทนสีต่างแล้วก็แม็กต่างนะคะแล้วก็การออกแบบด้านนอกก็มีความต่างอยู่นะคะแต่บอกได้เลยว่าคันนี้สวยจัดจริง
ครับ ใช่ราคาดีเดี๋ยวนี้ราคาดี
นะคะ แล้วราคาของ Isuzu บอกเลยว่าดีมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวอันนี้มันก็เป็นแบบนี่ผ่านมา
เหมือนกันครับไม่ได้เป็นไฟฟ้า
อันเนี้ยก็ลองดูกันนะคะว่าใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะคะจะชอบ Isuzu อ่ะมา
ครับ
มีเยอะนะคะมีเยอะไหมพี่โอ๊ตตอนเนี้ย
มีเยอะ
Isuzu เรา
เพียบเลย
มีเริ่มต้นแต่ปีไหนบ้างอะคะ
ถ้าตอนนี้มีจะเป็นปี15 15ขึ้นมาจนถึงใหม่สุดจะเป็น22เกือบ23
ค่ะเยอะเยอะจริงๆเพราะว่าคุณแม่เป็นคนที่เลือกรถเข้ามาตอนนี้รถครอบครัวเราเยอะมากๆ
ครับผม ใช่ครับ
ใครจะซื้อรถครอบครัวไม่ต้องเสียเวลาไปดูที่อื่นนะบอกจริงๆเลยค่ะไม่ต้องเสียเวลาจริงมาที่เราจบทุกอย่างในที่เดียวจริงๆนะคะคือโอ้มีเวลาได้เลือกด้วย
ครับ
ได้ดอกเบี้ยดีด้วยได้ยอดจัดที่ดีด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็แถมอีกทีหนึ่ง4คันเนี่ย เฉพาะ4คันนี้นะคะรับประกันเครื่องเกียร์1ปี 20,000 กิโลซ่อมศูนย์นะคะไม่ได้ซ่อมทั่วไปนะคะก็คือได้เราได้ตรงนี้ไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คุณแม่ว่าเป็นองค์ประกอบที่
ครับ
ที่คือคุ้มมากๆอ่ะคุณแม่พยายามมารีวิวแต่ละคลิปอ่ะให้ได้มีความคุ้มความอะไรนะคะแล้วก็เรื่องรถครอบครัวนะคะก็ถ้าโทรมาหาคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ก็จะให้พี่โอ๊ตเขาเป็นคนดูแลนะคะเพราะว่าเขารอบรู้เรื่องจัดไฟแนนซ์เรื่องเกี่ยวกับสเปครถครอบครัวเนี่ยครบถ้วนแน่นอนนะคะก็วันนี้พี่โอ๊ตฝากบอกอะไรกับผู้ชมได้บ้างอะคะ
ก็สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถ7ที่นั่งรถครอบครัวนะครับมาที่เพชรยนต์เนี่ยคือไม่ผิดหวังแน่นอนอย่างที่รีวิวไป4คันรถสภาพโครงสร้างเดิมทุกคันการันตีเลยนะและแถมได้ดอกเบี้ยต่ำนะครับมีประกันเครื่องเกียร์นะอย่างที่พี่ฉันแจ้งไปผมบอกเลยว่าถ้ามาที่เพชรยนต์เนี่ยจบในที่เดียวเลย
ค่ะ ค่ะ โอเคก็วันนี้เราสองคนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะต้องขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญให้คุณแม่นะคะก็เบาแรงคุณแม่ไปเยอะเลยนะคะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด
ครับ
Subscribe เพื่อที่ไม่พลาดการติดตามรถมือสองที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆจากเพชรยนต์นะคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ